ที่จังหวัดเชียงใหม่กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้า หกแสน เม็ดในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
พูดคุยกับทีมข่าวนะครับ ก็จะเป็นแพ็คร่วมกันนะครับคุยกับ เจ้าหน้าที่แล้วก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มของ ลา ลาหูหรือรีซอร์ในพื้นที่กับมูเซอร์ นะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มในการ ลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ <coughs> นะครับก็ สำหรับ จากการที่พิสูจน์สารนะครับ ก็ ก็จะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็มีความเข้มข้นของ ลักษณะของเมทแอมเฟตามินนะครับเมทแอมเฟตามิน ก็ต้องต้องถือว่าการทำงานของพวกเรายังได้ผลนะครับในการสกัดกั้นต้อง ขอบคุณทาง ทีมของฝ่ายปกครองอำเภอแม่อายนะครับทีมสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่อายนะครับแล้วก็ ทีมของร้อยตชดสามสามสี่นะครับแล้วก็ทีมนปยสสามห้านะครับทีมหมวด
ตรวจพบกลุ่มบุคคลประมาณ สามถึงห้า คนสะพายเป้ดัดแปลงเข้ามาในพื้นที่ หน่วยจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธ ยิงใส่เจ้าหน้าที่ และทำการวิ่งหนีโดยได้ยิงตอบโต้กันเป็นเวลาประมาณ ห้า นาที
รถจับเนาะโอ้แต่นี้แพ็กดีกว่าทุกครั้งเนาะ ทุกครั้งมันมาหลวมๆเนาะ ยี่ห้อดังเนาะ อันนี้ ได้จับกันไหม
ที่นู่นที่ได้
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ฐานะรักศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน